โอเคฮะสวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้นะครับผมจะมีมาบอกนะครับสำหรับใครที่เล่นกาวเกมใหม่ๆหรือใครยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ก็ มีคนถามนะครับว่ารับเกมฟรีจากไหนแบบไม่ต้องนับเวลานะครับ สมมุติเราเวลาเราจะเข้าเล่นเกมใช่ไหมฮะมันจะ มันนับเวลามันมันนับเวลานะครับ กว่าจะ กว่าจะให้เล่นนะครับมันมันนับเวลาแล้วก็เวลาหมดเราก็อดเล่นนะฮะใช่ไหมเวลาหมดแล้วก็อดเล่น แต่ ถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตกันหน่อยนะครับ ตรงนี้นะฮะกดมาลอง อันประมาณ กดมาตรงนี้นะฮะกดมาตรงหน้านี้นะครับ ทุกคนจะเห็นกระดิ่งเนี่ยเห็นกระดิ่งกันไหมเห็นเห็นกระดิ่งกันไหมครับคุณผู้ชมครับกดเข้าไปนะฮะ นี่มันจะเหมือนจดหมายฮะมันจะเหมือนจดหมายสั่นเตือนเราแล้วก็กดตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ขวามือนะฮะกดปุ่มขวามือด้านล่างนะฮะ กดเข้าไปนี่ฮะมันจะเป็นหน้าสีฟ้าแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นเกมฟรีนะครับ มันให้เรากดเพื่อรับเกมนะฮะท่านผู้ชมต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ นี่มันมันจะให้เรากดรับเกมนะฮะ มันจะให้เรากดรับเกมนะฮะ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย พวกนี้มันจะให้กดรับเกมเนี่ย เวลาเกมถ้ามันมีการแจ้งเตือนตรงรูปกระดิ่งนะฮะ ให้ทุกคนกดเข้าไปดูเลย เพราะว่ามันจะแจกเกมฟรีนะครับ มันไม่นับเวลาครับ มันเหมือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะให้เล่นแบบสบายๆเลยครับ ไม่ต้องนับเวลา หมด ยี่สิบสามสิบ นาทีมันไม่ใช่นะ อันนี้เล่นนานมากนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนี่เกมที่ผมรับมาประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่เลยฮะ เนี่ยทั้งหมดนี่เลยนะ ผมรับมาจากที่มันแจกฟรีๆนะฮะ ไม่ต้องเติมนะฮะ มันจะแจกเองนะครับ นี่นี่ผมได้เกมมาประมาณนี้นะครับ แจกฟรีนะครับ ไอเกมพวกนี้จะเป็นเกมพวกให้ทดลองเล่นนะฮะ ถ้าหมดถ้าหมดเวลามันก็ให้เล่นเกมอื่นนะ โอเค นี่พวกนี้ผมได้มาฟรีนะ โอเค ตามนั้นนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิป แล้วผมจะทำคลิปสอนอีกนะครับ โอเคครับ บาย